สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันพฤหัสที่ 17 กุมภาพันธ์นะครับ 12:54 น.นะครับเดี๋ยวดูภาพรวมของ XAU นะครับภาคบ่ายจนถึงเย็นนะครับ เย็นนี้ผมอาจจะติดธุระนะครับเดี๋ยวอาจจะไม่ได้ทำคลิปให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราดูกราฟจริงผ่าน MT5 แล้วกันนะครับ MT5 ล่าสุดเนี่ยนะครับเมื่อเช้าก็เขาก็ปรับขึ้น มาต่อนะครับเดี๋ยวอธิบายภาพถอยหลังมานิดนึงนะครับ อันนี้ถ้าเรามองตั้งแต่ low นี้มานะครับ ตรงนี้เป็น low 0นะครับตรงนี้มองเป็น high 1นะครับแล้วก็นี่เป็น low 2นะครับ อันนี้เป็น high 3นะครับ ส่วนนี้นะครับอาจจะเป็น low 4ที่จบไปแล้วหรือเปล่าหรือว่า ยังอยู่ในกรอบของที่ยังไม่จบนะครับเดี๋ยวต้องตามดูแต่เบื้องต้นเนี่ยนะครับ การเคลื่อนที่ไปตรงนี้มันขึ้นมาแรงพอสมควรนะครับ มันอาจจะขึ้นต่อก็ได้เลยนะครับทีนี้ลักษณะการขึ้นการย่อการขึ้นเนี่ยนะครับ ไอ้ก้อนนี้เนี่ยเอฟเฟกต์มันเป็นแบบนี้ นะครับแล้วก็เราเทียบ0ไป1นะครับเป็น 100% ภาพเป็นแบบนี้นะครับ เราเทียบจาก high 1นะครับแล้วก็เอามาวางที่ low 2นะครับสัดส่วนสำคัญเนี่ยเวลามันขึ้นมาเนี่ยนะครับมันขึ้นแบบนี้ นะครับในภาพย่อยขึ้น1 2 3 4 5นะครับน่าจะเป็น high 3ไปตรงนี้นะครับแล้วก็ภาพที่ย่อมาเมื่อวันก่อนหน้านะครับ เราจะพิจารณาจากชุดย่อลงมาตั้งแต่ high 3นะตรงนี้มานะครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูว่ามันมายังไงนะครับ มันลงมาถ้าเราใช้ low นี่นะครับ high นี้ รอบที่ลงไปคราวที่แล้วนะครับมันคือตรงนี้นะครับ มันจะเป็นส่วนหนึ่งของ low 4ตรงนี้นะครับแล้วก็อันนี้เป็น high 3ตรงนี้เป็น low 2นะ high 1นะครับ low 0มันวงจรประมาณนี้นะฮะ ทีนี้เนื่องจากว่าไอ้ชุดนี้เนี่ยความพยายามมันเหมือนจะขึ้นต่อเลยถ้าขึ้นต่อมันอาจจะขึ้นไกลเหมือนกัน นะครับแต่ว่าการที่จะขึ้นต่อมันต้องผ่าน high เดิมไปนะ high 3เนี่ย นะครับแล้วก็ถ้าผ่าน high 3ไปมันจะขึ้นไปทาง high 5นะครับ ทีนี้ถ้าเราเท่าข้อมูลที่มีเนี่ยนะครับ แล้วมันกรณีถ้ามันย่อมาไม่หลุด low แล้วเนี่ยนะครับภาพมันจะขึ้นไปทางนี้ เราจะพอจะวัดคร่าวๆได้นะว่ามันจะขึ้นไปถึงไหน เดี๋ยวผมจะเทียบ projection ขึ้นไปเลยนะครับใช้ตัวนี้นะ Fibonacci extension นะครับคลิกจุดต่ำสุดตรงนี้ low 2นะครับ high 3แล้วก็วาง low 4ตรงนี้ ถ้า4ไม่ทำ low ต่ำกว่านี้แล้วเนี่ย มันมีโอกาสจะขึ้นมาทิศทางประมาณนี้เลย นะครับทิศทางขึ้นประมาณนี้เลยแต่ว่า เดี๋ยวถ้าเราดู detail ตรงนี้นะครับเรา น่าจะแม่นยำกว่านะครับ ไอเดียคือว่าถ้ามันผ่าน high นี้มา high 3นะครับประมาณ1880ก็จะมีโอกาสขึ้นมาทาง90หรือว่า 1,900 นะครับเดี๋ยวเราดูประมาณนี้ก่อนแต่ทีนี้ในความน่าจะเป็นเนี่ยเราต้องดูภาพตรงนี้ด้วย นะครับในภาพตรงนี้เมื่อเช้าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็เขาผ่าน high เดิมไป ถ้าเราดูในสัก1ชั่วโมงหรือว่า30นาทีนะเราเห็นว่า detail มันประมาณนี้นะ ถ้าเราพิจารณาจาก high 1880นะครับ high 1880เอาใหม่นะครับ High 1880 ตรงนี้นะครับ แล้วก็ low เป็น low เมื่อวานนะ 1884 นะครับ ชุดนี้สังเกตว่ามันเคลื่อนที่อยู่นี้ขึ้นมานะครับ ภาพของเมื่อเช้าเนี่ยเขาติดตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ย่อมาหน่อยนึงแล้วขึ้นต่อ นะครับ ถ้าจากตรงเนี้ยจากชุดตรงเนี้ยเราวัดเป้าได้เหมือนกัน นะครับ มันมีโอกาสคือไอเดียเราจะพยายามดูว่าเขาจะผ่าน high นี้หรือไม่นะครับ ถ้าผ่าน high นี้ มันก็น่าจะขึ้นต่อทีนี้ความน่าจะเป็นตรงเนี้ย ถ้าตามสัดส่วนมันน่าจะ new high อยู่นะ มันมีโอกาสจะขึ้นต่อนะครับ หมายความว่าถ้าใคร buy มา ก็จะลองถือดูได้นะ แต่ถ้าใคร sell มาเนี่ย ก็ต้องดูว่าเขาจะผ่านตัว 1880ไหมนะครับ ถ้าผ่านมันจะไปไกลเลยนะครับ จากชุดนี้เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู แนวเมื่อวานนิดนึงนะครับ เมื่อวานเนี่ยนะครับ การเคลื่อนที่ไอ้ชุดนี้เรามองแบบนี้ แล้วมันยก low ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมวัดอะไรดูนิดนึงนะครับ ภาพเมื่อเช้าที่เขาติดตรงนี้ นะครับ นอกจากว่ามันติดแนวสำคัญ Fibo 81% ตรงนี้นะครับ มันจะมีเอฟเฟกต์จากตรงนี้ด้วยนะครับ วิธีวัดเดี๋ยวผมว่าได้ดูนะมาไงนะ เอาพวกนี้ออกก่อนนะครับ เราจะ วัดจุดเริ่มต้นตรงนี้นะครับ จุดที่2ตรงนี้ นะครับ จุดที่3เราเอาลากมาวางที่นี่นะ ทำไมนะครับ จุดเริ่มต้นตรงนี้นะครับ แล้วก็จุดที่2ต้องตรงนี้ นะครับ ภาพเป็นแบบนี้นะ ขึ้นใช่ไหมครับ ย่อเนี่ย อันนี้เป็นไฮของเมื่อคืนนะที่เขาติดกัน แล้วเช้าก็ย่อใช่ไหม อันนี้แนวสำคัญพอดีนะ 106.8 แล้วทีนี้เริ่มจะ ย่อลงมานะครับ แล้วก็ new high ไปใหม่ เอฟเฟกตอนนี้เนี่ยไอชุดนี้เนี่ยเราพอจะเทียบแบบนี้ขึ้นไปได้ นะครับ ถ้าผมเทียบขึ้นแบบนี้นะ เราก็จะเขาจะมีโอกาสขึ้นไปต่อตามนี้ครับ ใช้ low นี่ ใช้ high นี่ นะครับ แล้วก็เอามาวางที่ low นี่นะ มันมีโอกาสที่เป็นไปทางนี้ต่อนะครับ ถ้าตรงนี้คือ 100% สัดส่วนแรกๆก็จะขึ้นมาประมาณ 6.8% นะครับ ก็อาจจะขึ้นมาทาง 1881 ซึ่งหมายความว่าถ้ามันมา 881 เนี่ยฮะมันจะเลยหัวเดิมมา มันจะขึ้นต่อนะ ทีนี้ถ้าอีกสัดส่วนนึงจะขึ้นมาเนี่ยครับ 8590 นะ ถ้าใคร buy มาแล้วนะTP ทางนี้นะครับ 8589 นะครับ เดี๋ยวพอเขาผ่านนี้มาน่าจะขึ้นต่อนะครับ ถ้าใคร buy ก็ stop loss ใกล้ๆกับแถวนี้แล้วกันนะครับตราบใดที่ไม่หลุดตัว 1869 เนี่ยนะครับ มันจะยังขึ้นไปต่อได้นะครับ แต่ถ้าเรา buy ไปสั้นๆนะครับ รอ stop loss ก็ต่ำกว่าตรงนี้แล้วกัน low ที่เขาขึ้นไปนะครับไอเดีย XAU นะครับภาคเย็นจนค่ำแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ